ทำไมมันกลายเป็นว่า เมื่อมีในก่อนหน้านี้ที่เราเคยเห็นกันนะครับ เมื่อมีใครขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.ในวันใกล้เกษียณเนี่ยทำไมเราถึงได้ต้องถามเขาว่าจะรัฐประหารไหมทำไมต้องมีการชั่งใจถามกันตลอดเวลาว่าคุณจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองหรือเปล่าถ้าด้วยความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นได้ใช่ไหมล่ะครับคือความจริงแล้วเขาก็ต้องอยู่ในร่องรอยของตัวเอง และไม่ควรที่จะต้องเป็นเหมือนเป็นภัยอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราต้องระแวงด้วยหางตาเราตลอดเวลานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ต้องสงสัยเหมือนกันเพราะว่าความจริงแล้วกองทัพเนี่ยก็มีหน้าที่เพื่อที่จะปกป้องประเทศเราใช่ไหมครับจากข้าศึกในภายนอกส่วนเรื่องภายในเนี่ยจะเป็นยังไงคือเรื่องของพวกเราเรื่องที่เราดูกันเองส่วนกองทัพนี่ไม่ได้มีหน้าที่ในตรงนี้แต่ปรากฏว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพก็ค่อยๆมีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆก็ธีมงานวันนี้ของเราก็คือ2475ใช่ไหมครับแล้วก็รัฐประหารครั้งแรกของเราก็2476เลยเนาะใช่ไหมครับ ก็ <laughs> 1 ปีผ่านไปก็รัฐประหารกันแล้วหลังจากนั้นก็มีการรัฐประหารกันต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับผม observation ของผมเองแล้วกันเนาะว่า การเมืองของประเทศไทยเราเนี่ยมันมักจะเป็นการ เย่อกันทางอำนาจชักเย่อทางอำนาจเนี่ยระหว่าง3ไอเดียนะครับผมอันนี้ก็จะบอกว่าเป็นไอเดียแล้วกันเนาะว่าคำว่ากองทัพเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แปลว่าเป็นตัว กองทัพ ทั้งหมดเสมอไปอาจจะเป็นคนที่ใช้ไอเดียของคำว่ากองทัพในการที่จะใช้ชื่อกองทัพเนี่ยมาใช้เล่นในเกมอำนาจ